กราบสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucksp Leotwist เดี๋ยววันนี้ จะมาทำการเปลี่ยนผ้าเบรกเจ้า zx10r กัน เนื่องจากผมได้ผ้าเบรกมาแล้วแหละ แต่ว่า รถ ข้างหนึ่งผ้าเบรกเต็มอีกข้างหนึ่งผ้าเบรก สึกเรียบร้อยแล้ว ตอนที่ขับได้ยินเสียงจี๊ดเวลาเบรก เดี๋ยวก็เรา ก็เลยจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกกันด้วยตัวเอง โอเค เดี๋ยววันนี้ก็เปลี่ยนผ้าเบรกอะเนาะแค่ข้างเดียว ที่ต้องใช้แน่ๆ คือบล็อกเบอร์ 12 เพื่อไข 2 ตัวนี้ 1 กับ 2 แล้วก็ผ้าเบรกที่ผมซื้อมา คู่หนึ่ง เราใช้แค่ข้างเดียว จะเป็นผ้าเบรกตัวนี้แบบนี้ M4 หรือ M50 คู่หนึ่งจะประกอบอย่างนี้ เดี๋ยวตอนนี้ก็ทำการรื้อก่อน เดี๋ยวรื้อให้เรียบร้อยก่อน มันจะยากก็ตรงไขตัวนี้แหละออก โอเค ออก โอเค ออกละ โอเค เรียบร้อย โอเค แล้วก็ค่อยๆเอาออกช้าๆ ติด โอเค อันนี้คือเราออกละผ้าเบรกเหลือนิดนึง เห็นไหมนิดเดียวเอง เหลือแค่นิดเดียวจริงๆ เห็นปะ เดี๋ยวเราก็ทำการเอาออก เดี๋ยว ถอดออก โอเค บีบเข้ามาทางนี้ บีบปึ๊บเอาออก คราวนี้มันจะมีตัวเหล็กอันนี้ เดี๋ยวเราออกรื้อออกมาหน่อยแล้วเดี๋ยวเราขัดๆให้มันสะอาดสะอาดนิดนึง แล้วเราค่อยเอากลับใส่เข้าไปใหม่ มันจะเป็นตัวอย่างนี้ เดี๋ยวเราเอาออกมาถูๆ ที่จริงมันต้องใช้ น้ำยาถูๆแหละ แต่อันนี้ผมใช้แปรงเฉยๆเลย และเอาแค่คราบขี้ฝุ่นอะไรพวกนี้เห็นไหมมันจะสะอาดขึ้นนิดนึง เดี๋ยวเราทำความสะอาดกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ ผ้าเบรกใหม่เข้าไป เนี่ยเห็นไหมฝั่งนี้เต็มเลย ที่จริงมันต้องหา แบบน้ำยาล้างอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ผมไม่มี ไม่ได้เตรียมไว้ของมันมาส่งผ้าเบรกมันมาส่งพอดีไงผมก็เลย จับเปลี่ยนเลย เพราะเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลาเอา เดี๋ยวทำการทำความสะอาดก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคอันนี้ก็ทำความสะอาดนิดนึงแล้วก็เช็ดให้มันเรียบร้อย คราวนี้ตัวนี้ ถูเหมือนกันพอถูเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาบีบไอ้ตัวเนี้ยให้มันเข้าไปเดี๋ยวเราต้องใช้ผ้าแล้วก็ไขควงงัดมืออย่างเดียวน่าจะเจ็บ เดี๋ยวตอนนี้ทำความสะอาดตัวนี้ต่อ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันไปทำความสะอาดต่อแล้ว โอเคเราก็ทำความสะอาดแล้วแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้เอี่ยมเหมือนของเดิมหรอกมันก็ดีขึ้นค่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าตอนแรกก่อนเปลี่ยน โอเคเราใช้ผ้าเช็ดให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะมาบีบไอ้ตัวข้างๆนี้ เพื่อที่จะใส่ผ้าเบรกใหม่กัน ยากจังเลย อันนี้ก็จะยากนิดนึง เพราะผมก็ไม่ค่อยช่ำหรอก เข้าไปแล้วฝั่งหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันจะเข้าไปนิดนึงเห็นปะแตกต่างนะ เดี๋ยวก็ต่อเอาให้มันเข้าไปทั้ง4อันอะ เอาเข้าไปให้หมด เพราะเดี๋ยวใส่ผ้าเบรกใหม่แล้วเดี๋ยวมันใส่ไม่ได้ แต่ก็ระวัง สายน้ำมันด้วยนะครับเผื่อบางทีแบบ ดึงไม่ได้ดูหลุด มันก็หลุดไม่ใช่ง่ายๆหรอกแต่ถ้ามันขาดขึ้นมาแล้วจะยุ่ง แต่ถ้าใครไม่ช่ำไม่มีเวลาก็ให้ที่ร้านเขาเปลี่ยนให้ก็ โอเคอยู่ค่าแรงอาจจะ100-200แต่ถ้าเปลี่ยนเองได้ก็ ประหยัดตังค่าแรงไปได้อยู่ ได้ศึกษาความรู้ด้วย แป๊บนึงนะ ทำไมผมเอาอันนี้เข้าแล้วมันออกวะ แป๊บนึง ได้แค่ฝั่งเดียวเองฝั่งนี้เห็นว่าเข้าไปเยอะอยู่ ฝั่งนี้เข้าแล้ว อันนี้เข้าแล้ว อันนี้ออก โอเค โอเคสองข้าง เข้าแล้วเห็นไหมเหลือฝั่งนี้ โอ้ยโอเค อีกนิดนึงอีกนิดเดียว อีกนิด โอเค โอเคเรียบร้อยมันก็จะได้ประมาณนี้ นะมันก็จะอยู่ประมาณนี้ เข้าไป จึ๊บไหนเห็นปะ มันจะเข้าไปข้างในลึกๆโอเคเดี๋ยวคราวนี้เรามาใส่ตัวที่ล็อกผ้าเบรกกันก่อน ใส่เข้าไปก่อน โอเคใส่เข้าไปอย่างนี้ ไม่ได้นี่นะ โอเค เรียบร้อย อ่ะคราวนี้เราจะมาใส่ผ้าเบรกกัน อันนี้อยู่ข้างใน คือใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วดันเข้า แป๊บนึงนะ ผมใส่ถูกปะวะ เหมือนจะใส่ตัวล็อกผิดเดี๋ยวก่อน ตัวล็อกก็ใส่ถูกแล้วแหละ ผ้ามัน สงสัยจะต้องดันเข้าไปหน่อย เดี๋ยวลองเช็ค ผมก็ไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกัน เอาออกใหม่ดิชึบ อ๋อต้องกดลงไปลึกๆ เพื่อมันล็อก เฮ้ยหลุดอีกแล้ว อ๋อเวลาใส่เข้าไปจะต้องดันในตัวนี้นิดนึง ดันลงไปเลยตอนแรกผมก็กลัวว่ามันจะหัก เวลาใส่ก็ดันลงไปเลย แล้วค่อย ยัดเข้า โอเค ดึงดันลงไป ดันลงไปเลยแล้วมันก็จะเข้าล็อกของมัน อันนี้ก็จะแน่นละ ไม่โยกเยก โอเคอันนี้คือเรียบร้อยแล้ว เราใส่ผ้าเบรกทั้งสองข้างเรียบร้อย เราก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผม ตอนต้องอย่างนี้ โอเคทั้งสองข้าง ได้แล้ว มาประกอบกลับ เดี๋ยวปะ ประกอบเข้าได้เลย ยังไม่ต้องไขแน่นเอาทั้งสองข้างข้างเดียว จะได้พอดีกัน โอเค โอเค ล็อกให้แน่น คราวนี้เราก็ล็อกให้แน่นเลย โอเค เรียบร้อย มา คราวนี้พอติดตั้งผ้าเบรกเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องมาย้ำเบรกกันก่อน เบรกน่าจะอยู่ตรงนี้เนี่ยไหมมันจะวืดๆนิดนึงเนี่ยพอกำพอเปลี่ยนไปเมื่อกี้มันวืดเลย เราก็กำไปสักพักอะกำไปเรื่อยเริ่มแข็งแล้วเห็นไหมเริ่มแข็งแล้วเริ่มแข็งแล้วเมื่อกี้จากสุดตอนนี้เริ่มแข็งแล้ว โอเค เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อย สำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรก วันนี้ก็เปลี่ยนแค่ข้างเดียวพอเพราะอีกข้างหนึ่งผ้าเบรกยังเหลืออยู่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปละบ๊ายบาย